สวัสดีจ้า เจ๊หนิงมาแล้วจ้า วันนี้เจ๊จะพามาทำช่อประธานต่อเลย ช่อประธานเกสรดอกมะเขือ เราทำทั้งหมด7ดอกเพื่อนๆ 2 4 6 7 เพราะว่า1ช่อเราใช้7ดอกใช่ไหม เราทำเสร็จแล้ว7ดอก ขั้นตอนต่อไป พอเราทำดอกครบ7ดอกแล้ว ขั้นตอนต่อไป เราต้อง ติดกระดาษดำ แล้วก็ใส่ลวดเพื่อนๆ มาเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนต่อไปเราต้องใส่ลวดก่อนเพื่อนๆ ตัดลวดมาความยาวประมาณ2นิ้วก็พอ ความยาวประมาณนี้ก็พอ เอาหนาๆหน่อยนึง แต่อย่าหนาจนเกินไป อย่าบางจนเกินไปเพื่อนๆ ถ้าบางเกินไป มันอ่อนเกินไป ก็จะไม่แข็งแรง เวลาเราไปมัด แบบนี้มันจะไม่แข็งแรง อย่างนี้ถือว่าแข็งแรงดี ดอกไม่โยกเยก ถ้าแข็งเกินไป เราก็จะดัดยากเพื่อนๆ เอาพอดีพอดี ให้ขนาดให้หนากว่าลวดที่ทำไก่ย่างนะ เราก็จะใช้อุปกรณ์ตัดลวด ตัดไว้เลยเพื่อนๆ กี่ดอกเราตัดไว้เลย เราใช้7ดอกเราตัดไว้เลย ความยาวประมาณ2นิ้ว เราใส่อย่างนี้เลยเพื่อนๆ ใส่แบบนี้ มัดด้วยด้ายดำ นี่เลย ทำอย่างนี้ อย่าลืม หักลงนิดนึง เพราะว่า มันจะลื่น ถ้าเราไม่เอาลงแบบนี้ เรามัดอีกรอบนึง มันจะลื่นได้เพื่อนๆ ลวดมันจะลื่นออกจากดอก ตอนเราไปประกอบช่อ เพราะฉะนั้นต้องหักลงนิดนึง อย่างนี้ ทำไปเรื่อยๆ 7ดอกเพื่อนๆ เราต้องทำ7ดอก ทำแบบลักษณะเดียวกัน แบบนี้เลย ถามว่าถ้าไม่เอาลวดมามัดแบบนี้ได้ไหม เราเคยลองแล้วเพื่อนๆ มันไม่ได้ เราเคยเอาลวด มาสอดใส่ในเกสร ตอนเราทำเกสร มันลื่นเพื่อนๆ แล้วมันก็หลุด เราถึงใช้ไม้ไง ใช้ไม้ทำแกนมันก่อน ตอนที่เราจะทำเกสร พอทำเกสรเสร็จแล้วมัด ใส่กลีบ เราค่อยดึงไม้ออก นั่นแหละ เป็นเพราะเหตุผลนั้น เราถึงต้อง เอาลวดมามัดใส่ทีหลังแบบนี้เพื่อนๆ มันจะลื่น อันนี้เราคิดเอง ทากาว ติดกระดาษดำ ทากาวติดกระดาษดำ เก็บความเรียบร้อย จะมองไม่เห็นด้ายดำ แล้วก็มองไม่เห็นลวดด้วย ต้องปิด แบบนี้เลย โอเคแล้ว เราต้องทำทั้งหมด7ดอก ทำแบบนี้ ทำลักษณะเดียวกัน 7ดอก เห็นไหมเรียบร้อย ปิดความเรียบร้อย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนเพื่อนๆ ทำอีกขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือ พันก้าน พันก้าน ตัวนี้ โอเค สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ